ก็ เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย โยมทำสมาธินะใช้เวลาสัก10 นาที อย่างน้อยเราจิตเราจะได้ พักผ่อน ความสงบมันเกิดขึ้นกับ จิตใจนะ มันไม่มีอะไรไปรบกวนเนี่ย มันจะมีความสุข ชีวิตคนเราเนี่ย จิตนะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเราดูแล บำรุงรักษาเขา ให้เขาพักผ่อนให้อาหารคือความสงบแก่เขาแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะมีแต่ความสุข ถึงจะมีสิ่งรบกวนบ้าง ก็สามารถที่จะมีภูมิต้านทาน วันนี้จะพูดถึงเรื่อง จิตใจ ที่ดูแลคุ้มครองรักษาดี และเปรียบเทียบกับ หลังคาบ้าน บ้านเรือนเรา หลังคาที่แข็งแรง มั่นคง จะมุงด้วยธรรมชาติหรือวัตถุสิ่งของ ที่ผลิตขึ้น แล้วไม่รั่ว ไม่สามารถจะให้น้ำฝนมันรั่วรด คนภายในบ้าน ถึงจะมีภัยธรรมชาติ จะมีพายุมีลมมีฝน แต่คนที่อยู่ภายในใต้ชายคา ก็ไม่ได้รับฝน คือน้ำฝนที่รั่วรด จะหลับจะนอนก็สบายไม่ต้องวุ่นวาย กับน้ำฝนที่มันจะรั่ว มันเปรียบเทียบ กับจิตใจของมนุษย์ ถ้าใจของเราเนี่ย ได้รับการฝึก อบรมพัฒนา ทำให้เขาแข็งแรง จะต่อต้าน ปกป้องคุ้มครอง กับอารมณ์ทั้งหลาย ที่มันจะอ่อนมาเนี่ยมาเยี่ยม มาทำให้จิตใจของเราเนี่ย โดยปกติของเขาแล้วเนี่ย เขาจะสงบ ไม่มีอะไรมารบกวนเนี่ยจะผ่องใส ใจจะมีความสุข แต่ที่ความสุขมันหายไป ความวิตกกังวลความวุ่นวาย ความสุขสับสนกระวนกระวายเกิดขึ้นแก่จิตใจ ก็เพราะกิเลสที่มันจรมาเนี่ย นั่นมาเยี่ยม บางครั้ง มาผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้สร้าง ความทุกข์ให้แก่จิตใจมากมาย บางครั้ง ก็นำโทษนำภัยมาให้ ชีวิตจิตใจมาแก่ร่างกาย บางครั้งก็อยู่นาน แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน กิเลสก็เปรียบเหมือนกับ ศัตรู ศัตรูที่มันคอยจ้องทำลาย ไม่ให้ชีวิตเรามีความสุข เขาบอกกิเลสนะพุทธเจ้าบอกเปรียบเหมือนศัตรูภายใน เป็นอามิตร คือเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มิตร ทุกคนไม่ปรารถนาทุกคนไม่ต้องการ เป็นเชื้อ ที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่ไม่สงบสุข ถ้าถามว่ากิเลสคนเราเนี่ย อะไรบ้าง ที่มันมารบกวน ตัวเราจิตใจเราครอบครัวเรา หน้าที่การงานของเราเนี่ย กิเลสมนุษย์มันก็คือความโลภความโกรธความหลง จะในยุคไหนสมัยไหน ก็กิเลสตัวเดียวกัน จะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีก็กิเลสเหมือนกัน แต่ความซับซ้อนแตกต่างกันแต่ละยุคแต่ละสมัย กิเลสในวัยเด็ก ก็อีกอย่างหนึ่ง ในวัยทำงานก็อีกอย่างหนึ่ง ในวัยมีครอบครัวก็อีกอย่างหนึ่ง ในวัยชราก็อีกอย่างหนึ่ง สรุปสุดท้ายก็คือกิเลสตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ย สร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง เพราะอย่าลืมว่าชีวิตคนเราเนี่ย ถ้าจิตใจมันอ่อนแอเมื่อไหร่ มันจะเป็นผลพ่วงตามมา ทำให้คุณภาพชีวิตของเรานี่มันเสื่อม มันไม่มีความสุข ถ้าชีวิตจิตใจมันไม่มีความสุขแล้วเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับ บ้านที่หลังคามันรั่ว อยากจะนอนมันก็นอนไม่ได้ กันน้ำฝนมันรั่วลดตลอดเวลาเนี่ย รบกวนตลอดเวลา ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เปรียบเสมือนกับกิเลสที่มันทิ่มแทงจิตใจเราตลอดเวลาเนี่ย นึกคิดมาเมื่อไหร่ นอนไม่หลับ คำพูดผ่านไป7 วัน 15 วัน 1 เดือน 1 ปี แค่ย้อนคิดแค่นั้นแหละ นอนไม่หลับ นี่แหละเขาเรียกว่ากิเลสมันทิ่มแทงจิตใจ ของเราเนี่ย แท้จริงสิ่งเหล่านั้นมันผ่านไปนานแล้ว บางครั้งในวัยเด็กในวัยศึกษาในวัยทำงาน แต่ถ้าย้อนคิดไปเมื่อไรสิ่งเหล่านั้น มันอาศัยใจเราอยู่ ถ้าเราไม่ไปรบกวนไม่ทำให้เขาฟุ้ง สิ่งเหล่านั้นไม่ปรากฏเกิดขึ้นในใจของเรา โอ่งน้ำตะกอนมันก็นอนของเขาอยู่ดีๆ น้ำเราก็ตักกินทุกวันอาบทุกวัน ไม่ได้รับผลอะไร ถ้าเราไม่ไปกวนให้เขาฟุ้งขึ้นมา กิเลสที่อยู่ในใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไปกวนให้เขาฟุ้ง เขาเรียกว่าหาเหตุโดยไม่จำเป็น คนบางคน วิตกกังวล ถึงเรื่อง อดีต ก็ย้อนคิดถึงสิ่งที่ผ่านมา คนเราคิดส่วนมากคิดแต่เรื่องที่มีปัญหา คิดแล้วก็ทำให้จิตวิตกกังวล ถึงสิ่งที่ผ่านมา นึกถึงอนาคต เตรียมตัวไม่พร้อม ก็วิตกกังวล จะอยู่อย่างไรจะทำอย่างไรจะใช้ชีวิตอย่างไร พุทธเจ้าบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ย เตรียมตัวให้พร้อม อยู่กับปัจจุบันนี่แหละดีที่สุด อดีตที่ผ่านมาเนี่ยให้มันเป็นบทเรียน สิ่งดี ก็พยายามรักษาเอาไว้ ถ้าสิ่งไม่ดีก็เป็นบทเรียนว่าชีวิตเรา อย่าให้สิ่งไม่ดี มันปรากฏเกิดขึ้นกับชีวิตเราหน้าที่การงานของเรา คุณภาพชีวิตของเรา อนาคต ยังมาไม่ถึง คิดวิตกกังวลไปก็แค่นั้นมันทำอะไรไม่ได้ หน้าที่ของเราก็คือต้องอยู่กับปัจจุบันในวันนี้ เรามีหน้าที่อะไร รับผิดชอบ สมบูรณ์ดีมากน้อยแค่ไหน ทำให้เต็มที่ อะไรมันจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อย่าไปสนใจ สนใจว่าวันนี้ สิ่งที่เราควรทำเราทำสมบูรณ์หรือยัง สิ่งไหนควรรีบ ก็ต้องรีบ สิ่งไหนควรช้าก็ต้องช้า บางสิ่งบางอย่าง จำเป็นที่สุดก็ต้อง จัดการก่อน บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นก็เอาไว้ก่อน เพราะอย่าลืมว่าชีวิตคนเราเนี่ย ถ้าวิตกกังวลจะเกินเหตุแล้วเนี่ย จะรบกวนจิตใจ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะ กิเลสที่มันเกิดขึ้นกับ จิตใจของเราเนี่ย มันอยู่ไม่นานนะ เขาต้องเปรียบเทียบเหมือนแขกที่มาเยี่ยมบ้าน แขกนี่เขามาแล้วเขาก็ไป เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าบ้าน รับแล้วก็ปล่อยให้เขาไป อย่าให้เขานอนเนื่องอาศัยใจเราอยู่ ถ้าเรายังเก็บ สิ่งไม่ดีงามทั้งหลายที่มันปรากฏเกิดขึ้นกับชีวิตเรา มันไม่ต่างอะไรกับเราเนี่ย จัดสรรแบ่งที่ให้เขาอยู่ แล้วเขาจะอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ให้เขามาแล้วเขาก็ผ่านไป อย่าให้เขาอยู่นาน คือสิ่งที่ไม่ดี ส่วนสิ่งที่ดีนะ ให้ระลึกนึกถึง คิดถึงเขาบ่อยๆ เพราะอย่าลืมว่าจิตคนเราเนี่ยคิดได้ทีละเรื่อง ถ้าคิดสิ่งที่มันเป็นกุศลแล้ว อกุศลมันเกิดขึ้นไม่ได้ ใจมันมีความสุข ความทุกข์ก็ไม่สามารถเข้าแทรกได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เรา จะคิดให้สุขก็ได้ ทุกข์ก็ได้ ถ้าเราปรารถนาให้ชีวิตอยู่ดีมีความสุข คิดแต่เรื่องที่ดี มองโลกในแง่ที่ดี แค่คิดจากนั้น ความสุขก็เกิดขึ้นแล้ว นี่คือเรียกว่าความคิด บางคนคิด ทุกข์เพราะความคิด บางสิ่งบางอย่างไม่น่าทุกข์ก็ทุกข์ เขาเรียกว่า วิตกกังวลจนเกินเหตุ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยถ้าต้องเปรียบเทียบเหมือน หลังคาบ้าน คนเราถ้าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเนี่ย ถึงฤดูกาล ผ่านฤดูฝนไปแล้วเนี่ย คนฉลาดจะเตรียมตัวให้พร้อม ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย บ้านเราหลังคาเรา ตรงไหนที่มัน ผุมันพัง มันมีปัญหาในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย คนฉลาดเนี่ยจะไม่ได้นอนวิตกกังวล มีหน้าที่คือไปซ่อม ไปจัดการ ให้ปัญหามันหาย มันรั่วตรงไหนก็ไปจัดการตรงนั้น เพื่อจะเตรียมตัวในฤดูกาลฝนต่อไป ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตเราจะมีความสุข มันไม่ได้ประสบผลสำเร็จเพราะความคิดเพราะความปรารถนาอย่างเดียวเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จเพราะการ ลงมือปฏิบัติ ถ้าต้องการให้ชีวิตมีความสุข อย่าห่างไกลจากความดี ขึ้นชื่อว่าความดีแล้วเนี่ย มันเกื้อกูลต่อคุณภาพชีวิตจิตใจของเรา ถ้าเราห่างไกลจากความดีเมื่อไหร่ นั่นแหละเราเปิดช่องโอกาสให้ความไม่ดีงามมันอาศัยใจเราอาศัยชีวิตเรา ทำให้ชีวิตเรามีปัญหา เปิดช่องให้กิเลสต่างๆ เข้ามาเยี่ยมได้ง่าย ความโลภ ทุกคนปรารถนาทุกคนต้องการอยากได้ ความอยากได้มันไม่ผิด แต่การได้การมีการเป็นของเราเนี่ย ต้องได้ด้วยคุณธรรม ได้มาแล้วอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน การได้ พุทธเจ้าบอกว่าเครื่องรองรับของการได้คือ ตัวเองอย่าเดือดร้อนคนอื่นอย่าเดือดร้อนนี่เขาเรียกว่าการได้โดย คุณธรรมเป็นเครื่องรองรับ ความโกรธ ทุกคนมี ตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชน ยังมีกิเลส ยังมีผลกระทบอารมณ์ที่เข้ามากระทบ ยังรับรู้ ยังหวั่นไหว แต่อย่างน้อยก็ให้เป็นบทเรียน โกรธไม่ผิด แต่มันผิดที่เราคุมความโกรธไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เลยว่าเรามีภูมิต้านทานในสิ่ง เหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรารู้ ว่าเรามีภูมิต้านทาน แค่ไหน ต้องบริหารจัดการให้เป็น เขาบอกความโกรธเนี่ย ดีที่สุดก็คือ มองเห็นโทษของเขา ว่าถ้าเราคุมไม่ได้จัดการไม่ได้ ถามว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา มองเห็นโทษของเขาเลยนั่งพิจารณา แต่ถ้าอดได้ทนได้ ควบคุมให้เขาอยู่ในขอบเขต ได้ ชีวิตเราไม่มีปัญหาตามมาคือไม่ต้องมาตามแก้ นี่คือความโกรธ ส่วนความหลงก็คือ ขาดสติขาดปัญญา ขาดความยั้งคิด ขาดเหตุขาดผล ไม่ต่างอะไรกับคนหลับตาเดินมันมองไม่เห็นหนทาง ใจมันบอด เมื่อมันบอดแล้วเนี่ยมองไม่เห็นหนทางใครชักจูงไปทางไหนไปได้หมด ใครพูดอะไรเชื่อหมดเขาเรียกว่าขาดสติขาดปัญญา การแก้ความหลงขาดเหตุขาดผล มีอยู่อย่างเดียวคือ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ ต้องเข้าใกล้บุคคลที่มีสติมีปัญญา ศึกษามอง เพราะโมหะเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับคนอยู่ในที่มืด ถ้าต้องการให้ความมืด สลายหายไป ต้องใช้แสงสว่างเท่านั้น ไฟปรากฏเกิดขึ้นเมื่อไรความมืดก็อยู่ไม่ได้ ความหลง ที่ครอบงำจิตใจเราอยู่ ก็เพราะเราขาดสติขาดปัญญา ถ้ามีสติมีปัญญาเมื่อไรไอ้ความหลงก็หายไป ทุกสิ่งทุกอย่างพุทธเจ้าบอกว่าชีวิตเราเนี่ย คนจะดูแลเราดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้น ไม่มีใครมาดูแลกายดูแลใจเท่ากับตัวเรา ไม่มีใครรักกายรักใจเราเท่ากับตัวเรา เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าใคร รักเราที่สุดคือตัวเรา ดูแลตัวเองให้ดี ทนุถนอมกาย ของเราเนี่ยเพราะเราต้องอาศัยเขาทำมาหากิน ตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่ในโลกใบนี้ เขาต้องแข็งแรงเขาต้องสมบูรณ์ ถ้าเขาป่วยเขาบกพร่องไม่สมบูรณ์เมื่อไหร่ เราใช้ประโยชน์จากเขาได้ลำบาก เมื่อกายใจของเราป่วย คนที่จะต้องทุกข์ทรมาน ก่อนใครอื่นคือตัวเราเท่านั้น คนที่ทุกข์ทรมานต่อมาคือคนที่อยู่ใกล้ชิด ครอบครัวญาติพี่น้อง สรุปสุดท้ายคือเราเป็นต้นเหตุคนเดียว ทั้งบ้านทุกข์หมด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราถ้ารักตัวเองแล้วเนี่ยดูแลตัวเองให้ดี ดูแลร่างกายให้แข็งแรง จิตใจให้เข้มแข็งอย่าเป็นคนเปราะบาง ทุกคน ถ้าใจมันสู้ไม่วิตกกังวลไม่กลัวต่อความยากลำบากแล้วเนี่ย ชีวิตอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ แต่ถ้าใจมันอ่อนแอ จะอยู่ตรงไหนก็ยังวิตกกังวล เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนก็คือ สร้างเรือนใจของเราเนี่ยให้แข็งแรงให้เข้มแข็งอย่าเปราะบาง อย่ากลัวความยากความลำบาก เปรียบเหมือนหลังคาบ้านนะ มุงด้วยหลังคาที่ชั้นดีนะ5 ปี 10 ปีก็ไม่ต้องเปลี่ยนหลังคาคือไม่รั่วใจคนเราก็เหมือนกัน ถ้าคุณภาพใจของเราแข็งแรงแล้วเนี่ยอย่าไปกลัวปัญหา แต่ที่เรากลัวปัญหาก็เพราะว่าจิตใจเรามันยังเปราะบาง คุณภาพหลังคาใจเรามันยัง คุณภาพไม่ดี เจอลมเจอพายุเจอฝนมันก็รั่วได้ง่าย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือสร้างความแข็งแรง ให้แก่จิตใจของเราเนี่ย ดีที่สุด มันไม่มีใครมาตามดูแลกายดูแลใจเท่าเราดูแลกายดูแลใจของเราเอง ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองพึ่งตัวเองให้ได้ ถ้าเราพึ่งตัวเองไม่ได้แล้วชีวิตเราเนี่ยอยู่ด้วยความหวาดระแวงด้วยความวิตกกังวลตลอดเวลา เพราะชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่มีใครมาดูแลเราดีเท่ากับเราดูแลตัวเอง ชีวิตอย่าไปหวังว่าให้ใครจะมาดูแล แม้กระทั่งพ่อแม่เนี่ยอย่าไปหวังพึ่งท่าน สักวันหนึ่งท่านไม่อยู่เราต้องอยู่ได้ ครอบครัวก็เหมือนกัน อย่าฝากชีวิตของเราให้คนนั้นคนนี้ดูแล ทุกคนต้องดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้แข็งแรง ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ชีวิตคนเราเนี่ย ถ้ากลัวแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นชีวิต ต้องอยู่ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความพร้อมตลอดเวลาและชีวิตเราจะมีแต่ความสุขตลอดเวลาสุดท้ายนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามคิด ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร